ค้ายาครับ
ค้ายาเสพติดสามทำอะไรอีก
โอ้ยได้เยอะผมทำหมดแหละ
รอยสัก
สักลายรับจ้างสักลาย
เออแล้วมีอะไรอีกที่
สักลายก็วางงานก็มีแต้มอีก การสักลายยกตัวอย่างง่ายๆเลยให้คนข้างนอกเข้าใจเลยนะ
เออเออ
ผมรับจ้างสักลายเนี่ย
อืม
ผมสักหลังนึง
อืม
นะครับสักหลังนึงแต่ถ้าเป็นคนข้างนอกเนี่ยสักเป็นรอบรอบละ 3,000 รอบนึงคือสักได้4 ชั่วโมงเท่าไหร่ไม่รู้
เออ
เราต้องได้ 3,000 แต่ไปข้างในก็คือรอบนึงให้3
เออ
ซองซองบุหรี่นะครับเราก็สักแม่งช้า
อืม
สักก็ช้าแกล้งสักแค่วงงานแม่งยากมากงานละเอียดแล้วก็ยืดราคาออกไป
อืม อืม
หรือไม่ก็สักหลังนึง
อืม
จาก คนที่สักราคาแค่ 2,000 เราก็สัก 4,000 เพราะเราบอกว่า
อืม
เราสักละเอียดนะแต่เราก็ต้องมีงานเราดีดค่าตัวเอง ดีดค่าตัวขึ้นเรามีงานแล้วเราสักให้เห็นว่าเราสักสวยนะ แต่เราสักช้าอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องจ้างค่าเล จ้างค่าคนดูเลดูเจ้าที่นั่งดูให้เจ้าที่มาวะมันก็ชาร์จในตัวอยู่แล้ว
ค่าเลก็คือดูทำเล
ดูต้นทางครับเขาเรียกดูต้นทางเขาเรียกเล
ดูต้นทาง เออถ้าที่ฟังสัมภาษณ์คนที่เคยติดคุกเนี่ยเขามีภาษาของเด็กคุกของเขาเนี่ย
ใช่ครับมีภาษาที่ว่าคนข้างนอกไม่รู้เยอะมาก
อืม
ภาษาซอภาษาเผ เยอะครับเอาที่แบบว่าเจ้าที่ไม่รู้เยอะแต่ว่าเขาใช้สมัยก่อนสมัยนี้ใช้ไม่ได้แล้วไปพูดซาหยอเซ็ตหยอนายเตะหัวไม่รู้เรื่องพูดอะไรมึงเงี้ย
คุณเหม่งมีเรื่องที่เสียใจที่สุดในคุกคือเรื่องอะไร
มีครับเรื่องนี้ ผมเสียใจมากเลย
คือ
เพราะว่าผมเนี่ย ค้ายาเสพติด
อืม
แล้วผมเนี่ยเป็นผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นตัวก่อเรื่องเป็น ตัวสร้างเรื่อง ทำให้พี่น้องผมครอบครัวผมถูกจับเข้าไปอยู่ในคุกหมดเลย
ฮะทั้ง
มันเป็นภาพที่ว่าผมสะเทือนใจมากเพราะว่าตอนที่ผมย้ายเรือนจำไปต่อคดีที่ว่าผมโดนจับ
อืม อืมอืม
ข้างในเรือนจำ
อืม
ผมไปเนี่ยผมไปเจอพี่ผม
อืม
น้องผมพี่คนโตพี่คนกลาง เจอครอบครัวผมหมดเลย โดนจับคดียาซึ่งผมเนี่ยเป็นต้นเรื่อง แล้วเข้าไปเนี่ยน้องผมไม่เคยติดคุกเลยผมต้องไปเจอสภาพน้องผมนั่งแบบ ใส่โซ่
อืม
แล้วก็แบบตัดผมเกรียนผมเนี่ย น้ำตาจะไหลเลยผมคิดว่ากูใช่ไหมที่ทำให้มึงต้องติดคุกต้องทำให้มึงต้องเป็นแบบนี้ เราก็คิดว่า โอ้โหมัน คือแบบเราไม่รู้จะทำยังไงเลยเราเสียใจมาก และเราก็แบบคิดอยู่คำเดียวว่า กูจะเอามึงออกจากคุกให้ได้ ผมคิดแค่นี้ตอนนั้นน่ะเพราะว่าโดนจับหมดเลยพี่
น้อง น้องเขาตำหนิอะไรคุณเหม่งไหม
ไม่ครับเขาเข้าใจเพราะว่าเราบอกไว้แล้วนะว่า ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับมึงอ่ะ มึงซัดมาหากูให้หมดเลยบอกว่ากูเป็นคนทำกูเป็นคนสั่งมึงอะไรทุกอย่างแต่มันก็ไม่ทำให้เรารอดพี่ เพราะมันก็กลายเป็นกระบวนการร่วม